โซนี่แข็งแกร่งเกินไปเพราะมี PlayStation สิ่งนี้ผมเองก็คงไม่ต้องพูดให้มากความนะครับ เพราะตัวรายได้หลักของบริษัทโซนี่ในปัจจุบันนี้ ที่ได้มีการประกาศงบการเงินออกมาแทบจะทุกไตรมาสให้กับเหล่านักลงทุน ที่มั่นใจในธุรกิจของพวกเขาได้รับรู้ แล้วนักลงทุนก็จะได้เห็นตัวเลขที่สวยงามของในภาคธุรกิจบริการด้านวงการวิดีโอเกม ให้ชื่นใจเสมอ แทบจะทุกครั้งในช่วงเวลานี้นะครับ และหากเพื่อนๆจำข่าวเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วได้ ว่าทางบริษัท Microsoft ที่เป็นเจ้าของระบบการเล่นเกมที่มาแรงในเวลานี้ กับตัวระบบบริการสมาชิก Game Pass และกลุ่มผลิตภัณฑ์ด้านเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series ทั้ง 2 รุ่น ไม่ว่าจะเป็นรุ่น X หรือรุ่น S ที่ทำตลาดอยู่ในเวลานี้ ก็เคยออกมาให้ข้อมูลนะครับ ว่าทาง Microsoft มองว่าบริษัท Sony ที่เป็นเจ้าของแบรนด์ PlayStation และตัวบริษัท Nintendo ไม่ได้อยู่ในสถานะของการแข่งขัน ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกับพวกเขาอีกต่อไป ถ้าจะพูดง่ายๆ ว่าตัวเป้าหมายหลักคู่ต่อสู้ของ Microsoft ในอุตสาหกรรมวิดีโอเกมของ Microsoft นั้น ได้มองว่าคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดในอนาคต ที่อยู่เหนือกว่า Sony และ Nintendo นั่นก็คือ Amazon และ Google น่าจะต้องเป็นคู่แข่งหลักในอนาคต แต่นั่นมันก็คือตัวเหตุการณ์เมื่ออดีตที่ Microsoft กล่าวไว้ มันก็คงเป็นการคาดคะเน ที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอกับในโลกของเทคโนโลยี และก็เริ่มเห็นเด่นชัดได้มากขึ้น กับการแข่งขันในโลกของวิดีโอเกม ที่มันมีความดุเดือดมากสุดๆเลยทีเดียว ถ้าวัดกันตั้งแต่โควิด -19 ได้เริ่มลดความน่ากลัว และเริ่มมีการควบคุมได้แล้ว อย่างตัวคู่แข่งที่ทาง Microsoft เคยคิดว่าจะน่ากลัว นั่นก็คือ Google ก็เริ่มที่จะถอยทัพออกไป กับตัวบริการการเล่นเกมแบบ Cloud Gaming อย่าง Google Stadia ที่ไม่ได้ทำการตลาดแบบเต็มที่เหมือนกับในช่วงแรกๆ แถมในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมา บริษัทด้านวิดีโอเกม โดยเฉพาะบริษัทที่เป็นผู้สร้างสรรค์ผลงานตัวซอฟต์แวร์วิดีโอเกม ก็โดนเหล่ายักษ์ใหญ่ในด้านนี้ ไม่ว่าจะเป็น Sony และ Microsoft ต่างก็เข้าไล่ซื้อกิจการอย่างกระหน่ำ โดยเฉพาะฝั่ง Microsoft เข้าซื้อกิจการบริษัทเกมต่างๆ อย่างเช่น Bethesda จากเครือ ZeniMax แต่อาจจะไม่ได้รุนแรงเท่ากับการซื้อบริษัทและจัดจำหน่ายตัวเกมอย่าง Activision Blizzard ที่มันทำให้เกิดการคัดค้าน ขัดขวางของการเข้าซื้อกิจการดีลนี้ จากตัวบริษัทที่ Microsoft มองว่าไม่ใช่คู่แข่งที่เคยมองไว้ในอดีต นั่นก็คือ Sony จนทำให้สังคมในเวลานั้น หรือแม้ว่าจะเป็นตอนนี้ ก็มองว่า Sony หรือ PlayStation ค่อนข้างจะวุ่นวายไปซะทุกเรื่อง กับแค่ตัวเกมตระกูล Call of Duty ที่อาจจะเป็นตัวสาเหตุทำให้ผู้เล่นย้ายระบบการเล่นเกมจาก PlayStation ไปยังฝั่งของ Microsoft แต่กับตัวเหตุการณ์ที่ตัวเองเคยทำกับค่ายเกมต่างๆ กับ Third Party ที่ให้เกมเหล่านั้นมีความเป็น Exclusive ในการที่จะได้เล่นก่อนเครื่องเล่นเกมแพลตฟอร์มอื่นๆ ก็มีตัวอย่างออกมาให้เห็นอยู่เรื่อยๆ ก็เรียกว่า 2 บริษัทนี้ระหว่าง Sony และ Microsoft ก็แลกกันไปคนละหมัด จนล่าสุดการไต่สวนเรื่องของการผูกขาดในวงการวิดีโอเกม กับตัวดีลของ Microsoft ที่จะเข้าซื้อกิจการของบริษัท Activision Blizzard มันก็มีให้ได้ พูดกันอีกแล้วนะครับ
My kids, they're just starting to get into the whole PlayStation thing, so
กับตัว อีเมลที่มันเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้วนะครับตั้งแต่ปี
it's very popular in our household. We've got the
2019 ก่อนที่เราจะเห็นว่า Microsoft ได้เริ่มใช้เงิน
Stars game. We have the PS3, but that is it.
ทุน
It sits in the middle of our living room, and it's used for all sorts of things, whether it's Music Unlimited.
ในการ ทุ่มเข้ามาซื้อกิจการ บริษัทวิดีโอเกมอย่างบ้าระห่ำ จากตัว ข้อมูลทวีตของสตีเฟนโทริโอผู้ที่อยู่ในวงการสื่อของด้านวิดีโอเกม ก็ได้มีการนำข้อมูลนำมาเปิดเผย กับตัวข้อความในอีเมล ที่มีการพูดคุยกันภายในบริษัท ในการที่จะต้องเอาชนะโซนี่จนถึงขั้นที่จะต้องให้เกิดความพ่ายแพ้ และเลิกออกจากการทำธุรกิจ ด้านวงการวิดีโอเกมไปเลย แม้อาจจะต้องใช้เงินหลายพันล้านดอลลาร์ ก่อนที่บริษัทอย่าง Google Amazon และ Sony จะยิ่งใหญ่และมีตัวคอนเทนต์คุณภาพสูง แถมก็แอบมีติดไว้ด้วยนะครับ ว่า Sony ที่สามารถแข่งขันกับตัวระบบ Game Pass ของทาง Microsoft ได้จริงๆ ว้าว เมื่อฟังแบบนี้ถ้ามองในมุมมองของผมนะครับ แบบไม่อคติทั้งสองฝ่าย ถ้ามองในฝั่งของ Microsoft ผมเองก็มองว่า Sony คือบริษัทที่ Microsoft มองว่าคือคู่แข่งที่น่ากลัวตลอด ถึงขนาดที่ต้องล้มให้ได้ และถ้าชนะก็ขอชนะในแบบที่ให้ Sony ออกจากวงการวิดีโอเกมไปเลย ถึงแม้ปากจะบอกว่าไม่ได้อยู่ในสายตาแล้วก็ตาม กับธุรกิจด้านวิดีโอเกม ก็เรียกว่ามันเป็นโจทย์ที่ยากสุดๆจริงๆนะครับ กับทาง Microsoft เพราะก่อนที่จะมองข้าม Sony ในเวลานี้ Sony ก็ยังคงแข็งแกร่งกับแบรนด์ PlayStation อยู่มากนั่นเองกับ PlayStation 5 ส่วนทาง Sony เองก็รู้นะครับว่าคู่แข่งของพวกเขา ถ้าหากเป็น Microsoft แล้วก็มันคือคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวที่สุด หาก Microsoft เอาจริงในเวลาใดเวลาหนึ่ง กับการที่เขาจะใช้อำนาจแห่งเงินตรา กับจุดที่พวกเขามีความแข็งแกร่งตัวนี้เพราะ Microsoft คือบริษัท Big Tech อันดับต้นๆของโลก ที่มันมีมูลค่าสูงมากกว่า Sony หลายช่วงตัว ดังนั้น Sony ก็ต้องพยายามเข้าขัดขวางทุกวิถีทาง เพื่อสกัดกั้นไม่ให้ทาง Microsoft ได้ก้าวกระโดดไปได้เร็วมากกว่าที่พวกเขาคาดไว้ และมันก็เป็นสิ่งที่ในโลกธุรกิจที่บริษัทต่างๆ ก็ต้องพยายามรักษาส่วนแบ่งการตลาดของตัวเอง และเพิ่มมูลค่าให้ได้มากอย่างต่อเนื่อง มันก็อาจจะมองว่าไม่ได้เป็นสิ่งที่แปลกใหม่ แต่สิ่งที่เราเห็นชัดเจนในเวลานี้ นั่นก็คือการอัดโปรโมชั่นต่างๆ เข้ามาให้กับเหล่าเกมเมอร์ได้ใช้บริการและเล่นเกมอย่างคุ้มค่า ในช่วงระหว่างที่ 2 บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านวิดีโอเกมทั้งสองระหว่าง Microsoft และ Sony กำลังห้ำหั่นกันอยู่ในช่วงปี 2 ปีนี้ จนกว่า Microsoft จะได้รับคำตอบที่ชัดเจน กับการเข้าซื้อกิจการ Activision Blizzard สิ้นสุดลง นั่นก็คือราคาค่าบริการ ที่ทำไมมันจัดโปรมาลดกันทีจัง ไม่ว่าจะเป็น PlayStation Plus รายเดือน รายปี ตัวเกมฟรีที่เข้ามาให้เล่นกับเหล่าสมาชิก ก็มีแต่เกมดีๆ ใส่เข้ามามากขึ้น ตัวระบบ gamepass ของทาง Microsoft ก็มีตัวเกม Day One ให้เล่นในแต่ละเดือน ก็เริ่มจะใส่ตัวเกมมีคุณภาพที่มากขึ้น เรียกว่าฝั่งผู้บริโภคอย่างเราในตอนนี้ก็ยิ้มแก้มปริกันเลยนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่สงครามการกว้านเข้าซื้อกิจการ บริษัทเกมต่างๆ จบลงล่ะ เวลาที่แสนหอมหวานของเหล่าเกมเมอร์ ก็อาจจะถึงเวลาที่ต้องโดนเอาคืน กับตัวค่าบริการต่างๆ ที่จะเริ่มทยอยปรับราคาขึ้นหรือเปล่า อันนี้แหละคือสิ่งที่น่ากลัวกว่า ใช่ไหมล่ะครับ และเพื่อนๆล่ะครับ มองว่าผู้บริโภคแบบเราต่อไป จะโดนบีบให้ต้องซื้อตัวฮาร์ดแวร์ เพื่อมาเล่นเกมที่อยากจะเล่นมากกว่า1แพลตฟอร์มไหม เพราะหากการแข่งขันในด้านตัวคอนเทนต์คุณภาพสูง ที่มันมีออกมาตลอดเวลา มันก็คงเป็นไปได้ยาก ที่เหล่าเกมเมอร์จะทนกระแสของเกมต่างๆ ที่กำลังร้อนแรงอยู่ในเวลาขณะนั้นได้นานสักเท่าไหร่ ตัวอย่างเช่นตัวเกม Final Fantasy ภาคที่ 16 นะครับ ผมก็เชื่อว่ามีเกมเมอร์หลายคนที่เลือกซื้อเครื่องเล่นเกม PlayStation 5 นำมาเล่นเกมนี้เพียงแค่เกมเดียว ก็มีเช่นกัน ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ